สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทน CT นะครับของ Hamtec IC 300C นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับ Hamtec IC 300C นะครับเป็นสีดำนะครับเครื่องทะเบียนนะครับ วิธีใส่โทนนะครับมันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือโทน CT หรือโทนอนาล็อกนะครับ2ก็คือโทน DCS หรือโทนดิจิตอลนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นโทน CT นะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับสำหรับพี่น้องพิการทางสายตานะครับ เรามาเริ่ม วิธีใส่โทนพร้อมกันนะครับสำหรับพี่น้องพิการทางสายตานะครับให้ หยิบเครื่องขึ้นมานะครับหยิบเครื่องขึ้นมานะครับ เพื่อจะแนะนำปุ่มต่างๆนะครับหยิบเครื่องขึ้นมาให้เอามือสัมผัสที่ตัวเครื่องนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็น หน้าจอนะครับหน้าจอนะครับ ลูบมาทางซ้ายมือนะครับลูบลงนะครับมันก็จะเป็นปุ่มลูกศรขึ้นนะครับลูบลงมาอีกก็จะเป็นปุ่มลูกศรลงนะครับสองปุ่มนี้จะอยู่ติดกันนะครับลูกศรขึ้นกับลูกศรลงนะครับลูบลงมาอีกด้านล่างนะครับมันจะเป็นปุ่ม16 ปุ่มนะครับจะเป็นแผงเลยนะครับเป็น 16 ปุ่มก็คือปุ่มตัวเลขให้เรากดความถี่นั่นเองนะครับเรามาเริ่มแนะนำปุ่มแรกนะครับปุ่มแรกบนสุดซ้ายมือนะครับก็จะเป็นปุ่มเลข1นะครับลูบมาทางขวาก็จะเป็นเลข2เลข3นี่คือแถวแรกนะครับแถวที่2นะครับก็จะเป็นปุ่มเลข4นะครับลูบมาทางขวาก็จะเป็นเลข5เลข6นะครับแถวที่3ก็จะเป็นปุ่มที่7เลข7นะครับลูบมาทางขวาก็จะเป็นปุ่มเลข8เลข9นะครับแถวที่4ก็คือปุ่ม V ทับ M แล้วก็ปุ่มเลข0แล้วก็ปุ่ม F นะครับนะครับท่านใช้งานจะใช้ ปุ่ม F ปุ่มเลข6ปุ่มเลข7นะครับวิธีใช้งานเข้าโทนนะครับ ต่อไปนะครับเอาเครื่องตั้งลงนะครับเอาเครื่องตั้งลงนะครับ นะครับ ปุ่มแรกซ้ายมือมันก็จะเป็นปุ่ม ปุ่มแรก ซ้ายมือก็จะเป็นเสาอากาศนะครับเสาอากาศนะครับ ปุ่มที่2นะครับก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับขวามือนะครับปิดก็หมุนมาทางซ้ายครับเปิดก็หมุนไปทางขวานะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีแล้วก็เพิ่มเสียงอยู่ในระหว่างเปิดเครื่องนะครับให้หมุนไปทางขวาก็จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับหมุนมาทางซ้ายก็จะเป็นลดเสียงนะครับนะครับทีนี้เรามาใส่โทนพร้อมกันนะครับเปิดเครื่องนะครับหมุนไปทางขวานะครับเนี่ยปุ่มบนนี่ครับขวามือนี่ครับหมุนไปทางขวาครับปึ๊บ มันจะเสียงจืดๆแบบนี้นะครับคือหมายว่าเครื่องได้เปิดเรียบร้อยนะครับวิธีใส่โทนนะครับเรามาเริ่มวิธีใส่โทนพร้อมกันนะครับ อันดับแรกให้ท่านเลือกความถี่มานะครับเลือกช่องนะครับมา1ช่องนะครับผมสมมุติ144นะครับ 500 นะครับ นี่คือช่องที่ใช้งานนะครับ อันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม F 1ทีนะครับ แล้วก็ปุ่มเลข 6 นะครับ ปุ่ม F 1ทีแล้วก็ปุ่มเลข 6 นะครับ ปุ่มเลข 6 ก็คือใต้ปุ่มเลข 3ตัวบนเนี่ยครับ ด้านขวามือเนี่ยครับ มา 1 ปุ่มนะครับ กดพร้อมกันนะครับ กดปุ่ม F ล่างสุดนะครับ แล้วก็ปุ่มเลข 6 กด F กดเลข 6 ครับปุ๊บ มันจะเป็น off นะครับ มันจะเป็น off อยู่นะครับ ให้กดลูกศรขึ้นนะครับ ใต้จอไป 1 ทีครับปุ๊บ มันจะเป็นโทน กดซ้ำอีก 1 ทีครับปุ๊บ มันก็จะเป็น CTCS เราเอาเมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กด F ยืนยันนะครับปุ๊บ กด F ก็คือปุ่มล่างสุดขวามือนะครับ อันนี้เราใส่โทนเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น CT ด้านบนเลข0เนี่ยครับนะผู้พิการทางสายตาอาจจะไม่มองเห็นนะครับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราใส่โทนเข้าไปแล้วทีนี้เรามาใส่โทนย่อยนะครับวิธีใส่โทนย่อยก็ไม่ยากนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ กด F กด 7 นะครับ กด F กด 7 ครับปุ๊บ มันเริ่มเป็นโทน R นะครับ ก็คือโทนภาครับ มันเริ่ม 67 นะครับ กดลูกศรขึ้นนี่ครับ เป็น 69.3 71 ไปเรื่อยๆนะครับ เลือกมา 1 โทนผมสมมุติเป็น 77 นะครับ ได้โทนแล้วกด F1 ทีครับปุ๊บมันจะเด้งมาที่โทนส่งนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดลูกศรขึ้นให้เป็น 77 ครับ ให้เป็น 77 ให้ตรงกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กด F ยืนยัน 1 ทีครับปุ๊บ อันนี้สมบูรณ์เรียบร้อย ใส่โทนเรียบร้อยนะครับนี่ครับช่องตรงกัน โทนตรงกันนะครับท่านสามารถสนทนาภายในกลุ่มได้นะครับ ครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ